ยุ่งแล้วเหรอ แม่ปิดทางนี้ด้วย อีกแล้วเหรอ
นะ อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
เอา แม่เปิดประตูเพื่อนเป็นแผลเหรอไม่เป็นแผลเลย ไปลน ไปลนเลย กินไอติมบาย ที่บานาน่าที่บานาน่า
พี่พลอยทำเป็นไหม
ที่บานาน่า แต่แพ้ทำให้ดู
ทำให้ดูเหรอคะ
ให้กูลงหัวตรงไหน
เออ พี่พลอยดู พี่พลอยดูน้องพี่พลอยดูน้องไว้นะดูน้องจะทำให้ดูนะ นะนะ นั่นไง นั่นไงแล้วก็ดูถนนด้วยดูรถด้วยดูทุกอย่างเลยอ่ะ การขับรถอ่ะ ใช่ไหมคะ หนูจำไว้นะลูกนะ เวลาหนูขี่รถนะ หนูต้องจำไว้ ถ้างั้นมันจะล้มนะคะ ใช่ค่ะ นั่นขึ้นมา หนูไปดันไงดันข้างหลังเอ้า ดันข้างหลังขึ้น ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาหนึ่งสองชึ่มขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นโอ้โห พี่พลอยเก่งมาก เก่งจริงๆเลยค่ะ โอ้ยช่วยน้องได้อ่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นขึ้นมา หนูไปดัน เอาใหม่สิ เอาใหม่อีกทีสิ
กัดเลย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 
เอาใหม่สิ เอาใหม่อีกทีสิ
กัดเลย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 
เอาใหม่สิ เอาใหม่อีกทีสิ
กัดเลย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 
เอาใหม่สิ เอาใหม่อีกทีสิ
กัดเลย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 